สวัสดีครับผมยืนยันการอัดคลิปวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกแปด นะครับ เป็นเดือนวันเกิดผมนะครับ แล้วก็เป็นเดือนที่เขมรมันใกล้จะรบกับไทยอีกแล้วนะครับ ขายของแบ่งกันดีกว่าครับ ผมอยู่ในอำเภอ อำเภอสี่อำเภอเสี่ยงใกล้ชายแดนด้วยนะครับ น่าเบื่อหน่ายมากเลยนะ เอฟเฟกต์รุ่นเก่านะครับ หายากแล้วนะครับ ยี่ห้อ Lost นะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์เสียงแตกแบบหลอดนะครับ หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ชื่อรุ่นว่า Heavy Tube เราไม่รู้ว่าเป็น Made in อะไรกันแน่นะครับ Lost มีอเมริกา มีไต้หวัน เราไม่รู้ว่ามีทำในไทยด้วยหรือเปล่านะครับ ก็จะมีหลาย Made in นะ เราระบุไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์รุ่นเก่าครับ แต่ด้วยความเป็นหลอดแล้วเสียงมัน แล้วสภาพมันแบบเก่าเก็บ เหมือนกับข้ามเวลามาครับ กับราคาที่ผมจะขายวันนี้เกินคุ้มครับ มี อี คิว ให้ครบนะครับ นะครับ High เสียงสูง เสียงต่ำนะครับ Low เสียงต่ำ แล้วก็ Mid เสียงกลาง Did Level นะครับ ใช้ ADAPTER สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ADAPTER ก้อนเดียวเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ย สิบสอง โวลต์ ดี ซี นี่หกร้อยแล้วนะฮะ เวลาสั่งทำที่เป็น ADAPTER พิเศษนะครับ ผมสั่งทำกับพวก Boss เอ็ม บี แปด อยู่ก็หกร้อย แถม ADAPTER ให้ด้วยครับ นะครับ สภาพก็คือสภาพดีครับ สภาพดี เก่าเก็บจากหน้าสมมานะครับนะกระดาษอยู่ครบหมดนะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ เราไม่ทราบ Made in จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะไปกันเร็วๆวันนี้ แถม ADAPTER คุณไม่ต้องไปเดือดร้อนหาอะไรให้เหนื่อยครับ มี ADAPTER คู่ตัวแถมให้ครับ Heavy Tube Only นะครับ Lost ADAPTER คู่ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกับแอมไบเล็กนี่กัน Facebook กีตาร์สันโดษนะครับยืนยันนะครับ ต่อกับแอมไบเล็กธรรมดานี่ครับเทียบกับเอฟเฟกต์ Boss ให้เอฟเฟกต์ Boss หรือ Ibanez ให้ดูนะครับ ก็ใหญ่กว่าเล็กน้อยเอง เรียวๆ ไม่เกะกะมากหรอกครับไปเดี๋ยวผมต่อเอฟเฟกต์แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามา test กันครับ สวัสดีอีกครั้งครับ มาต่อเนื่องครับ ยี่สิบหก กันยายน หกแปด ครับ มาฟังคลิปเสียงกันนะครับ มันใช้หลอดนะครับ ถ้าเราปิดโฟมไฟเนี่ยจะเห็นหลอดตรงนี้เป็นไฟสีแดงขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับ ไฟสีแดงอ่อนๆนะครับ ใช้หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นหลอดที่เสียงดีด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ใช้กีตาร์ single coil นะครับ ใช้ Fender นะครับ Fender single coil นะครับเปรียบเป็น Rate Sensor นะครับ เสียง clean จากแอมไบเล็กสามวัตต์ แล้วก็เปิด reverb ที่เสียง clean นะครับ แอมด้านบนนะครับ แอมสามวัตต์เองเสียง clean นะครับ เข้าเอฟเฟกต์นะ ผมปรับให้เป็นว่าตอนแรกปรับให้เป็นเสียงธรรมชาติก่อนนะปรับเป็นเสียงธรรมชาติก่อนนะผมใช้ Pick Up Rate Sensor นะครับ ก็เงียบสนิทเลยฮะยอดเยี่ยม ตอนนี้ อี คิว อยู่ตรงไหนฮะ Treble ปิดหมดนะครับ Low เปิดมาที่บ่ายสามนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมซูมที่ อี คิว ให้ดู จะได้ปรับตามได้นะครับ ใครซื้อไปก็ปรับตามได้เลย เสียงกลางเปิดมาแค่ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าครับ นะฮะ treble ปิดเลย เลเวลก็ตามนี้ครับ dist ตามนี้นะฮะ ผมว่าเสียงดีมากนะ ถ้าเราปรับเป็นนะ แล้วเราใช้ใช้งานดีๆไม่แพ้เอฟเฟกต์สมัยก่อน Maxon Japan จำได้ไหมครับ ใครเคยเล่นบ้าง โอ ดี แปดแปดศูนย์ แปดแปดหนึ่ง นะฮะ อ่า นี่เสียงแบบ ขอ reverb หน่อย นะครับ ออก clean อีกครั้งนะครับ นี่ clean นะ เข้านะ เสียงดีมากนะ เสียงดีมากจริงๆนะครับ ใช้กับ single coil ก็ได้ ใช้กับ humbucking ก็ได้แต่ใช้กับ single coil อาจจะมีเสียงจี่บ้างนะครับอันนี้ผมใช้กับ Lasensor สบายครับ ปรับดีๆให้ซุ้มเสียงแบบเหนียวๆแบบ แปดศูนย์แปด ได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าจะมีกำลังกว่าด้วยพลังของ อี คิว ของมันแล้วก็หลอดนะฮะ มันจะ bright แล้วก็ มีกำลังมากกว่านะครับ อ่า ไม่ต้องจ่ายแพงครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองย่านเสียงกลางนะครับ ตอนนี้เปิดเสียงกลางอยู่แค่ เช็คทีละอันเลยแล้วกัน นะครับ เสียงกลางปิดหมด เสียงกลางครึ่งหนึ่งนะครับ เปิดมาครึ่งหนึ่งครับ ใหญ่ขึ้นมา ใส่หูฟังมาโดนนะครับ อ่า เปิดเสียงกลางไปที่ สุดไปเลย เสียงดีนะ ปิดนะครับ คือปิดมันก็ไม่ทึบอ่ะ ปิดก็มีเสียงกลางนะ แต่ว่ามันจะลดกลวยลงนะครับ ลดกลวยของเสียง เปิดหมด สวยครับ มันไม่ได้เป็นเสียงกลางแบบเบอร์บะเบอร์บะนะ เสียงกลางขึ้นพอดีสวย ผมเปิดไว้ตรงกลางแล้วกันนะฮะ treble ผมปิดอยู่นะ ทุกปุ่มใช้งานได้ดีหมดไม่มีเข้าแคกนะครับ ปิดเบสนะตอนนี้ เห็นไหมครับเปี้ยงมาเนี่ยเบสมันก็ไม่ได้แบบบวมบึ้มนะปิดเบสก็ยังมีเบสแต่มันไม่ได้ เปิดสุด มันเพิ่ม low ขึ้นมาแต่มันไม่ได้บวมเลยครับเนี่ยเอฟเฟกต์หลอดที่มันแบบเนี้ยมันดีอย่างเงี้ยครับ เปิดเบสสุดมันไม่บวมอะครับมันเพราะอ่ะมันมันมี low end แล้วก็เพราะสวย สวยครับสวยมากครับเบสปิดหมด ปิดหมดก็มีเบสอุ้มอยู่แต่ว่าไม่บวมนะครับผมจะขอเปิดเบสไว้ที่ ตรงนี้แล้วกันนะที่ตอนนี้ treble ปิดอยู่นะครับขนาดปิดอยู่ยังใสเลยนะ ปิด treble อยู่นะครับ ผมพยายามเล่น riff ซ้ำๆนะคุณจะได้ได้ยินเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ นะเปิด treble แหลมขึ้นแต่มันไม่ได้วูบวาบนะ เห็นไหมครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีอ่ะมันค่า อี คิว มันเสถียรแล้วก็ธรรมชาติมากหาซื้อยากมากนะครับน่าเก็บไว้นะ ไม่ต้องไปซื้อของแพงๆหรอกผมว่าตัวละสี่ห้าพันยังบางทีสู้เขาไม่ได้นะ แต่คุณก็ต้องปรับเป็นอย่างผมใช้กีตาร์เลสเซนเซอร์มันก็จะเงียบสบายเล่นสบายนะ single coil ธรรมดาก็จะจี่หน่อยนะครับ เสียงเสียง tight ของ treble high มันเนี่ยมันแหลมพุ่งป้างแต่มันมันไม่ได้บางนะ เปิดสุดเลยนะ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับ อ่าลด reverb หน่อยก็ได้นะครับ เอาเรามาเช็คการใช้งานของ dist กัน อี คิว ทั้งสามก้านนี้สามารถปิดหมดก็ได้นะปิดหมดก็ยังมีเสียงนะครับ บางเอฟเฟกต์เนี่ยปิดหมดไม่มีเสียงเลยนะอันนี้มีเสียงนะครับ เห็นนะปิดหมด ให้เสียงวินเทจด้วยนะครับนี่ปิดหมดเลยนะ อี คิว ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ อาทีนี้เปิด อี คิว ขึ้นมานะครับผมก็จะเปิดเสียงกลางครึ่งหนึ่งอ่าเบสบ่ายสามแล้วก็ treble เก้าโมงเช้าพอ ปิด distortion นะครับปิด gain นะ ปิด gain ไม่ออกครับปิด gain ไม่ออกคือเงียบสนิทเหมือนปิด volume เลย ต้องเพิ่ม gain อ่าเริ่มเริ่มเป็นเก้าโมงเช้านะ ครึ่งนึงนะครับดังขึ้นด้วย อ่าขอลดชดเชยนะพอพอมันเปิดเสียงแตกมากขึ้นมันก็จะ tight แหลมขึ้นด้วยนะครับ presence มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ เสียงดีมากนะ บ่ายสามนะบ่ายสามเริ่มมีจีบ้าง นะครับเป็นปกติ gain มันเยอะมันก็จี โอ้ดีนะออกเสียงมันแบบว่าคล้ายๆ fuzz ด้วยนะ โอ้ดีนะมันแตกมันใช้งานได้ดีนะ vintage dis จนถึงจนถึงแตก hard rock จนถึงแบบ fuzz ได้นะ โอ้ดีนะเดี๋ยวผมลอง ลด reverb อีกหน่อยนึง เปิดที่สุดเลยนะครับลองดูซิมันจะได้ขนาดไหน fuzz ได้แค่ไหนนะครับ พอเปิดเสียงแตกเยอะก็จะมีเสียงจีละ ปกติครับ มันสอนให้เราไม่อยากมันมันสอนเอฟเฟกต์มันก็สอนเรานะมันไม่อยากให้เราเล่นเสียงแตกเยอะมากเกินไปมันจะบี้แล้วก็จีด้วยนะฮะเอาลองดูว่ามันจี อ่าเปิดสุดมันแตกขนาดไหน โอ้มันเล่น heavy metal ได้เลยนะ ที่ผมใส่ reverb short ไว้นะครับอ่าผมจะปิด reverb ให้นะครับปิด reverb เลยนะ เป็นออก fuzz แต่ว่าไม่ไม่ไม่สากมากนะผมว่าเจ๋งดีนะฮะ ปรับประมาณนี้กำลังดี ประมาณนี้ ถ้าเราเปิดกลางเยอะๆนะ ก็เป็น hard rock นะ เล่นได้กว้างมากเลยนะครับ เปิดที่สุดอีกทีนึงแล้วใส่ short reverb นะครับ โอ้ไม่เลวนะครับไม่เลวเลยเจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นแบบใส่ reverb ธรรมดาดูนะครับนิดนึงพอแล้วเดี๋ยวมันคลิปยาว มันจะเริ่มเป็น fuzz ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงยังเป็น heavy metal อยู่นะครับยังเป็น hard rock อยู่ บ่ายโมงกำลังสวยนะบ่ายโมงถึงบ่ายสองอ่ะ แล้วก็อย่าเปิดเสียงกลางเยอะมากเกินไปนะครับ ถ้าเปิดหมด นะครับเปิดหมดมันก็จีธรรมดาครับจีธรรมดาเปิดหมดมันก็จี ใช้เป็น reverb ยาวๆ เล่นเพลงหวานๆสบายเลย ได้นะครับอ่า พอแล้วครับเดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินปุ่ม on off ใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ADAPTER สิบสองโวลต์มีแถมให้เรียบร้อยนะครับผมใช้กีตาร์ Fender Late Sensor นะครับปิกอัพ Late Sensor Fender Japan นะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวฟังราคาที่หน้า Facebook เลยครับถูกจนแบบ ถูกกว่า Boss ธรรมดาที่ไม่ใช่หลอดด้วยซ้ำครับเดี๋ยวผมขายให้เดือนวันเกิดครับ อย่ามัวลังเลแล้วกันนะครับเวลาขายของดีแล้วก็ลังเล มันก็จะไม่ได้แล้วนะครับมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะมีเงินก็หาซื้อไม่ได้แล้วมันไม่มันไม่มีขายอ่ะ นะครับ ขอบพระคุณครับ
ที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักคุกดาบเธอ